สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องตูน Bluetamp นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน Thailand Coffee Fest นะครับ 2022 นะครับ ก็ดูจัดยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าข้างในงานจะมีอะไรบ้าง ไปกับพี่ เดี๋ยวพี่พาไปดู จากที่สัญญาไว้คราวที่แล้วเนาะถ้ามีโอกาสจะพามาดูการแข่งขันรอบ final ของ Thailand Coffee Profiling Challenge 2022 เนาะวันนี้ก็พี่มาอยู่ที่งานละเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบรรยากาศว่าใครจะเป็นทีมผู้ชนะ และใครจะได้ไปเที่ยวอิตาลีกับ La San Marco เนาะไปเดี๋ยวไปดูกัน พี่อยากจะถามง่ายๆเลยว่าเนี่ยตอนนี้เราเตรียมตัวเพื่อที่จะขึ้นแข่งขันเนาะรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
เต้นครับผม
ใช่
อยู่บนเวทีก็จะอยู่ท่ามกลางสายตาผู้ชมอย่างเงี้ยฮะก็ตื่นเต้นอยู่
แล้วก็จัดระดับโลกทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็ทำเต็มที่นะไม่ต้องตื่นเต้นเอาแค่แบบที่เราอยากจะโชว์จะได้ไม่ต้องตื่นเต้นมากเนาะพร้อมไปเที่ยวอิตาลีไหม
พร้อมครับ
พร้อมมากค่ะ
พร้อม
วีซ่าพร้อมไหมวีซ่าพร้อม
พร้อมไปชงกาแฟโชว์ให้ชาวอิตาลีได้ดูครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ แต่ก็พยายามเก็บอาการ แล้วก็ตั้งใจมีสติในการซ้อมแล้วก็แข่งขันในวันนี้ก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมาก
แต่หน้าเราไม่ตื่นเต้นเลยนะ
หน้านิ่งไว้ครับ
หน้านิ่งมากเลย
ตื่นเต้นมากค่ะขาสั่นหมดแล้ว
พร้อมไปเที่ยวอิตาลีไหม
ถ้าได้ก็ต้องไปก็พร้อมเสมอ
ถ้าได้ก็ยื่นวีซ่าเลย
หายใจเข้าลึกๆครับกินน้ำเยอะๆพยายามมีสมาธิหน่อย
โอเค ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยพร้อมไปเที่ยวอิตาลีไหม
พร้อมครับ ทำเตรียมพาสปอร์ตรอทำวีซ่าแล้วครับ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากว่าเวทีค่อนข้างใหญ่
อลังการนะ
อลังการมากเลยครับ
พร้อมไปเที่ยวอิตาลีไหม
พร้อมครับพร้อมอยากไป
วีซ่าพร้อมเลยนะ
พร้อมเดี๋ยวไปทำเลยถ้าได้ไปทำเลยครับอยากไปมาก
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้บริหารบอนกาแฟกันดีกว่าว่าไอเดียของการจัดงานเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เรามาอยู่กับ CEO ของบอนกาแฟนะครับก็อยากจะสอบถามพี่น้ำหวานนิดนึงว่าไอเดียและจุดเริ่มต้นของการแข่งขันครั้งนี้ครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
มันต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ในวันที่เราเนี่ยมีการทำวิดีโอ Presentation ของตัว La San Marco Proof of Perfection กันนะคะ
ครับ
มันก็มีการนั่ง brief กันว่าเครื่องเนี่ยมันดียังไง มันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะ และจากที่เราได้พูดคุยกับ 3 Coffee Specialist อะค่ะซึ่งก็มีคุณมุกที่เป็น
ครับ
Head Judge เนี่ยในการนั่งคุยอยู่ พอ Coffee Specialist ได้ยินว่าแบบตัวเครื่องอะค่ะมันทำอะไรได้บ้างเนี่ยทุกคนเนี่ยก็คือตาเป็นประกายมาก แบบว้าวกับตัวเครื่องจริง ๆ ว่าแบบเออมันทำอะไรไอ้
ครับ
detail ฟังก์ชันเล็ก ๆ น้อยๆที่มันอยู่อะมันรังสรรค์ทำให้เกิดแบบ coffee คือเหมือนกับว่ากาแฟตัวหนึ่งอะมันเกิดแบบโปรไฟล์ได้อีกหลากหลายอันเลย
ก็คือเหมือนว่า La San Marco เนี่ยแบบ สามารถทำกาแฟหนึ่งตัวให้มันหลากหลายรสชาติได้ฉะนั้นเราก็แบบมันน่าจะจัดการแข่งขันอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่อ๋
ใช่ ใช่จัดการแข่งขันแล้วก็จะได้ให้ผู้แข่งขันเนี่ยก็คือรังสรรค์จากกาแฟประเภทหนึ่งสามารถทำแบบโปรไฟล์ได้เยอะแยะมากมายเลย
อ บริษัทบอนกาแฟเนี่ยกับ La San Marco เนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงครับพี่
บริษัท La San Marco นะคะก็คือเป็นบริษัทผลิตเครื่องทำกาแฟที่มีประวัติยาวนานในอิตาลีกว่า100 ปีเลยนะคะแล้วก็เป็นบริษัทในเครือเดียวกันกับทางบริษัท
อืม
MZBG บริษัทแม่ของเราค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อโอเคก็ เราก็ได้ทราบ ข้อสงสัยกันแล้วเนาะประมาณนี้พี่ได้สัมภาษณ์พี่น้ำหวานมาพี่น้ำหวานเขา mention มาถึงมุกว่าเหมือนตอนที่เรา ได้จัดงานเปิดตัวเนาะแล้วก็เลยเกิดไอเดียว่าการแข่งขันครั้งนี้ขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะถามว่าตอน moment นั้นอ่ะมันคุยกันเรื่องอะไรถึงเกิดการแข่งขันครั้งนี้ได้อะไรเงี้ย
อาคือจริงๆแล้วเนี่ยคือเครื่องชงตัวเนี้ยเป็นเครื่องชงที่ค่อนข้างใหม่
อืมอืม
มากๆในความรู้สึกมุกนะคะด้วยความที่ไม่ว่าจะเป็น
อืม
option ต่างๆที่มันสามารถทำได้
อืม
ตอนแรกที่มาเนี่ยเราก็รู้แหละว่าเครื่องชงตัวเนี้ยสามารถปรับโปรไฟล์ได้
อืม
แต่เราไม่รู้ว่ามันสามารถปรับโปรไฟล์ได้ขนาดนี้
อืม
ซึ่งมันเกินความคาดหมายของเราไปมากๆใช
เหมือนมันเซอร์ไพรส์ตอนแรกเราก็คิดแห่ละว่ามันมีลูกเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นปุ๊บโอ้โหมันดึงได้ขนาดนี้เลย
ใช่ ใช่ๆคือเราแค่รู้สึกว่าทำได้ไงอะที่มันมีการปรับ pressure หรือว่าอุณหภูมิระหว่างการสกัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เคืยเจอเครื่องชง
อืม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  อ ม
High end ขนาดไหนมันก็แบบไม่ได้สามารถทำได้ขนาดนี้
ก็เลยเหมือนแบบปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยถ้างั้นเราควรมีการแข่งขันแบบ profiling กันนะอะไรเงี้ย
ใช่ด้วยความที่เราเป็นสายกรรมการมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่
ครับ อืมอืม
มากๆเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเครื่องชงตัวเนี้ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราอยากให้คนทั่วๆไปหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้ามาลองใช้เครื่องได้จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะมัน
อืมเข้าใจละ
work ได้ขนาดไหน
อืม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 
เราก็เลยคิดว่าการจัดการแข่งขันน่าจะเป็นอะไรที่เข้าถึงคนในกลุ่มหมู่มากได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนก็จะได้เห็นเนาะแล้วก็แบบโจทย์ก็คือใช้เมล็ดตัวเดียวด้วยแล้วก็ดึงแข่งกันว่าแบบว่าเอ้ยใครจะหาโปรไฟล์ที่เข้ากับคอนเซปต์ตัวเองหรือว่ารสชาติที่อ่ยากจะ
ใช่ ใช
present ให้กรรมการใช่ไหม
ใช่ๆเพราะจริงๆแล้วอะโจทย์ของการแข่งขันบาริสต้ามันคือเหมือนแบบคุณสามารถหาเมล็ดกาแฟที่ดีได้คุณสามารถมี equipment นู่นนี่นั่นที่ดีได้ในระดับหนึ่ง
อืมมีความได้เปรียบอ่ะคุณมีความได้เปรียบแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ ใช่ คือ fix มาหมดเลยแล้วก็ใช้ความเข้าใจจริงๆเลยว่าคุณสามารถที่จะสกัด
อืม
เมล็ดกาแฟตัวเนี้ยด้วยเครื่องตัวเนี้ยยังไง
เออเจ๋งมากก็แต่พี่ชื่นชมอย่างหนึ่งแบบพี่ชอบแบบอันเนี้ยเป็นการจัดปีแรกเนาะแต่ว่าแบบมาตรฐานแบบสูงมากอะกรรมการแต่ละคนตั้งแต่รอบคัดเลือกแล้วพอมาถึงรอบชิงโอ้โหระดับ
ค่ะ ค่ะ
world หมดเลยอะคือพี่ดูแล้วพี่แบบแบบมาตรฐานสูงแบบถ้าปีหน้ายังอยากเข้าแข่งเลยนะจริงๆอะว่าแบบเหมือนแบบวัดมาตรฐานตัวเองจะได้รู้แบบว่าเราสามารถพัฒนาต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
อา อืมใช่จริงๆรู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจ
อืม
สำหรับมุกนะคะเพราะว่าหนึ่งคือเราก็ไม่เคยตัดสินแบบนี้มาก่อนจริงๆก็รู้สึกว่ากลัวเหมือนกัน
อ่า
กลัวแล้วก็ตื่นเต้นในขณะเดียวกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่แบบว่าเราไม่เคยคาดคิดไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือน
ครับ
มันเป็นงานใหม่ที่เราเหมือนแบบช่วยกันทำกฎ ช่วยกันเหมือนทำเริ่มตั้งแต่เริ่มเลยว่าจะใช้เวลากี่นาทีจะเสิร์ฟอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
มันต้องคิดหมดเลยเนาะ
มันใช่มันเป็นเรื่องใหม่หมดเลย แล้วถ้ามันมีเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเงี้ยเราจะแก้ไขยังไง ซึ่งมาเราก็ต้องเหมือนคิดเผื่อภาพรวมด้วยในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ก็ได้ข้อสรุปคร่าวๆประมาณนี้เนาะนี่ไม่คร่าวพี่ว่าละเอียดเลยแล้วก็ดีมากด้วยต้องขอบคุณมากๆโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
เรามาดูเมล็ดที่ใช้แข่งกันในวันนี้นะครับ จริงๆก็ใช้แข่งแต่รอบแรกเนาะเป็นตัวอินโดกาโยเอชสุมาตาเนาะของ Quest Cafe เราใช้กาแฟอินโดเนี่ยแข่งขันกันว่าใครจะสกัดกาแฟเนี้ยออกมาได้มี character ที่ว่าโดดเด่นที่สุด หรือว่าออกมาได้ตรง concept กับที่ทางผู้แข่งขัน present มากที่สุด ก็เป็นกาแฟที่น่าสนใจนะ เพราะว่าปกติโทนอินโดนีเซีย หรือว่าโทนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมี body ที่ดีฉะนั้นการที่เราจะสกัดรสชาติออกมาก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน เราต้องเข้าใจเครื่องและรู้วิธีการใช้เครื่อง ถ้าเราเข้าใจพวกนี้เราก็สามารถดึงรสชาติอื่นออกมาได้ พวกรสชาติที่เป็นผลไม้หรือ acidity หรือว่า body ดีๆอะไรเงี้ย ถือว่าไม่ง่ายนะการแข่งขันพี่ว่าก็ปรับเซียนอยู่ ตอนนี้เขาเริ่มแข่งกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศการแข่งขันกัน ไปดูกัน
การโยกเข้ากระบอกของการโยกจริงๆนะครับ แล้วก็
กาแฟก็เข้าตรงกลาง ก็จะเป็นการที่ใช้ในการปั่นค่ะเครื่องบดของเราจะมีเครื่องชง
โลโก้ของเวียดนาม แล้วก็
เรียนเชิญค่ะคุณภาวินีจันทร์สุขผู้จัดการทั่วไปบอนกาแฟประเทศไทยให้เกียรติด้วยปรบมือดังๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เรียนเชิญอยู่ต่อด้านบนเวทีค่ะ มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปอิตาลีได้ทั้งตั๋วเครื่องบินได้ทั้งที่พักและได้ไปชม Factory นะคะเป็น Factory Tour ใครอยากไปบ้างชูมือขึ้นหน่อยแล้ว Ladies and gentlemen, it's time to pronounce the names of the winner. และทีมที่ทำคะแนนได้สูงที่สุด ของรายการการแข่งขัน TCPC หรือ Thailand Coffee Profiling Challenge 2022 ได้แก่ วารินดาจัวค่ะ ขอแสดงความยินดีกับคุณธีรศิลป์วสินทพีและคุณรินรดากาญจนวงศ์ไพศาลค่ะ กองเชียร์อยู่ไหนคะ ดังกว่านี้ได้หรือเปล่าคะ To วรินดาดู คุณธีรศิลป์วสินทพีและคุณรินรดากาญจนวงศ์ไพศา ค่ะ Congratulations!
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับแชมป์ของรายการนี้นะจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนเนี้ย
ตอนรอประกาศผลตื่นเต้นกว่าตอนแข่งอีกครับ <laughs> มือสั่นเลย
<laughs> แล้วพอแบบว่าเอ้ย ได้แล้ว yes เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับก็
คิดอะไรอย่างแรก
โหคิดอะไรไม่ออกเลยแค่คิดว่าเอ้ยที่ซ้อมมามันใช่ใช่ใช่
<laughs> achieve แล้วเนาะ รู้สึกยังไงกับการแข่งขันครั้งนี้เพราะว่าเพิ่งจัดเป็นปีแรกเนาะเรามีแบบความคิดเห็นยังไงบ้าง
ชอบมากครับคืองานแข่งค่อนข้างแบบ เป็นไปอย่างแบบ professional มากๆแบบตอนแรกก็แปลกใจนะเพราะแบบเห็นงานแบบ เหมือนนึกว่าจะเป็นงานเล็กๆพอมาแล้วแบบโอ้ยใหญ่
กรรมการนี่ระดับแบบคือรอบคัดเลือกอะกรรมการก็ระดับ world แล้วนะแล้วก็มีระดับ national แต่พอรอบชิงอะระดับ world หมดเลยอะ
<laughs> ใช่
แล้วเราชงกาแฟอินโดให้จัด world อินโดกินน่ะคิดดูกันแล้วกันแต่ก็ดีใจด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็เตรียมตัวไปอิตาลีเนาะ
ครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับ
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับก็ได้ผู้ชนะไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงาน Thailand Coffee Profiling Challenge 2022 เนาะลุ้นกันมากเลยเพราะว่าแบบว่าแต่ละคนก็แบบว่าขับเคี่ยวกันมาแล้วก็แต่ละคนก็แบบทำได้ดีอ่ะเรานั่งดูโชว์กับทุกโชว์แล้วเราแบบรู้สึกว่าแต่ละคน present ได้ดีก็สุดท้ายก็ได้ผู้ชนะเรียบร้อยก็เตรียมตัวไปอิตาลีเนาะก็ต้องขอบคุณบอนกาแฟแล้วก็ La San Marco Thailand ด้วยนะว่าจัดงานดีๆแบบนี้เพราะขนาดทำปีแรกนะยังจัดดีขนาดนี้การจัดงานดีกรรมการดีมาตรฐานทุกอย่างดีก็ขอให้จัดทุกปีเนาะมีครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ในปีถัดไปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะแล้วก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆวันนี้ก็แค่นี้ครับไปแล้ว